โลครับ
เจมส์ อยู่ไสมาหาด่วน
ครับมาหาลูกพี่ พร้อมแล้วครับมาหาลูกพี่
มึงเห็นหยังอยู่กูทาตั้งหึง ไป
เชิญครับมาหาลูกพี่
เจมส์ ออกรถ
ครับมาหาลูกพี่
ลุงมหากับบริการสิพากันไปไสวะ
มึงขับจะได้ว่าขับรถเดียวเนี่ยมึงเบิ่งทางอยู่วะ
เอ้า ไผท่านมาหาตัว
เอามาหากับบริการเฮ็ดหยังอีเนาะบาดนี่เนาะมันฮะ
จะว่า
ผมเบิ่งทางอยู่เลยครับมาหาลูกพี่
มึงเบิ่งกูดิ
ครับมาหาลูกพี่
เอ้าบาดนี่เป็นไปเด้บาดนี่ ฮะเอ้าพุ่น
โอ้
นี่ต้องแบบนี้
มาดามเราจะไปใส่วะ บ่บาง
จังหวะนี้เด้อ ไปได้แล้ว สิไปไสมาดามเรื่องตัดหญ้าก็บ่เรื่องตัดหญ้า
ขนาดเลย เออ
ยางมาหาทางเมื่อหน้าและเหี่ยวนี่หาสิไปตัดหญ้า
พูด
เห็นอยู่บ่บางบ่
เฮ้อ ทางไปหน้าข่อยอยู่ทางไหนเห็นอยู่บ่บัง
มันเป็นตะหอดอยู่บ่บาง
มันแม่นนี่บ่ใช้ใช้ทางเมื่อหน้าไปไสเด้บาดนี่หือ
เห็นอยู่บ่บัง
ยันบ่หอดหน้าอยู่บางเลย
อ้าวเข้าบ้านแล้วบ้านเนี่ย
มึงแน่มีหยังก็เดียวเนี่ย ตามกูมา
ครับมาหาลูกพี่
จะได้มาหามันคือได้รถมาจับตำแหน่งท่าทางเด้
รถประจำตำแหน่งเพิ่น
ฮะ
เว้ยข่อยนั่นบ่ให้มันเอามอเตอร์ไซค์ มันเพิ่นบ่ได้รถสุกมารถยู่มา
เออยังไข่ตัวยังมาหอดบังอยู่
เกือบข่อยมาบ่ฮอดเจ้า
มันเป็นได้ได
มันขับ แสลกซ้ายแสลกขวาสิพาข่อยลงข้างทางพูด
พันพื้ลาว
มาหาลูกพี่ผมหิวข้าว
มึงคือบ่กินจังมา
พันพื้ลาว
เซ็งวะ บอกว่าเลิกกัน
ก้อยปลาซิวเนาะมันก็สุดยอดแล้ว
ห่วยนี่แล้ว
อาการโจมา
โอ้ยคักแล้ว
ห่วยคนตัวมาปลาซิวตัวใหญ่เด้
กะทันหัน
แน่เสียงผู้ใด
ห่วย
เข้าคัน
วะ
เสียงเอาเสียวกระท่อมเสียงเพิ่น
หัวใจไว้บ่ดนก็ตาย
ข่อยว่ามันข่อยขี่รถผ่านข่อยเห็นเขาหามขามไปนี่แม่น
เมื่อนั้นก็คงสิ้นใจ
ห่วย
อยู่บ่
เพื่อชีวิตต่อไปแบบ
ขามหาไปนี่แล้วขามไปหน้าข่อยแล้ว ขาม
โอ้เนาะ
ใด
ไปเฮือนข่อยบ่แล้วเออขามไปพุ่นแล้วจังนึง
คงขาดใจ
แสดงว่าเพิ่น
เมื่อบ่มี
ไปซื้อมาแม่นบ่บ่ได้มาเฮ็ดเองเด้เนาะ
ซื้อโอ้ยซื้อซื้อมาแต่ซื้อมาแต่ไกลๆพุ่น
เอ
โอ
ซื้อมา
้
แต่ว่าแต่ว่าโอ้ยจะมันอีหยังมื้อนี้จะมันจะมัน
Action ไป อย่าเก่งเก่งอย่าเก่ง
เออ
อยู่ธรรมดาไหมมั้ง
ลากเขากล่องยัง
กำลังซ้อมบทอยู่ครับพี่น้อง
ว่า
นี่มึงอ่ะ
เอาเด้อ
ยังอยู่หุ่น
ห้ามมองกล้องเด้อ
อ่าแนมพี่แนม
แนมก่อน
เออ
action ไป เออโอเค
เอา เอียงหน้าเอียงหลังเลย
แล้วก็หันไปเว้าแล้วก็หันไปหามันเลยนะ
เอียงหน้าเอียงหลังจะโดนแลนนะท่านมหา
เอียงเอียงก่อน action เอียงไปสิ หันเลย
มึงขับจะได้ก็เดียวเนี่ยมึงเบิ่งทางอยู่บ่
ย่านดอก
เออ
ซิกแซกน้ำเจม
เจมอยู่ซิกแซก
เออซิกแซก
เออท่านมหาเอียงเอออยู่ว่างเลยห้ามยิ้มเจมห้ามยิ้ม
เออ หามยิ้ม
เอาว่าบ่เลยท่านมหา
มึงขับจะได้ก็เดียวเนี่ยขับรถน่ะมึงเบิ่งทางอยู่บ่
ขับมาหาลูกพี่
ขับมาลูกพี่
แต่ว่าจากไหนตอนเราเอามาเลย
ว้าวคือมีอารมณ์ต่อกันหาเด้อ action มา
เออ เอาบอกเลยบัดนี้
มึงขับจะได้ว่าขับรถเดียวเนี่ยมึงเบิ่งทางอยู่บ่
เออ หามันมาโทษโทษ
อีแปะ
มาพี่มาพี่มามาอยู่เมืองเก่านี่
เอานั่งที่นั่งมาอยู่หม้องเก่า
อยู่เมืองเก่าอยู่ที่เมืองเก่าแท่นครับมาอยู่
พูดเจ๊ไปอยู่มาเลย
แล้วกูเบะ
พูดเจ๊ไปอยู่มาเลย
ว่าจังได้ก็
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกล่องก่อนเด้อ
ว่ายัง
พาจะตรงมาอยู่พี่เลย
บัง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 ออก
ขอจีแผ่นกล่องน้ำหน้า
ก็ว่า
มาอยู่แท่นกล่องน้ำเด้
พูดเจ๊มันจะยับไปหูอีก
ยับอีกห้ามยับอีกต้องให้มันเห็นไกลๆเติบ
เฮาอยู่เล่นนี่แหละเจมอยู่เล่นนี่
เอออยู่แต่ว่าอยู่เอียงใส่เอียงหัวนำเด้อเจมเด้อ
เออเด้อเอ็งใส่เอ็งขวาอยู่
ลุงพ่อลุงละเพ่นอยู่จังเสีย
อยู่
แล้วก็ผ่านไปเลยเด้อ
ใส่ เอาเอาแว่นใส่น้ำห้ามเอาแว่นใส่น้ำ
ใส่แว่นน้ำใส่แว่นน้ำเออ
ยาง
อยู่พามาเลย เจ้ามาหันมาคุยกันปกติบ่ตรงเนี้ยเราก่อน
หันปกติเออหันมาคุยกัน
ขามาจัง
น้องนัดหันมาน้องไปหันหาน้องนัดคุยกันธรรมดา
เออ
action มา
บอกกันไปเลยหยอกเรียนหัวไปเลย อ่านมาเลย เอียงใส่เอียงขวามาเลย
งามกระโดด มุน แต่เจ้า
เอาหันไปเลยนั่ง
สิพากันไปใส่นอ
ลุงมาหากับบอดี้การ์ด
เออ
บ
บอ
เออ
ดีมาหากับบอดี้
เจมบอดี้การ์ดบอดี้การ์ด
บ อดี้การ์ดสิพากันไปใส่วะ
เออลูกมาหา เออสิพากันไปใส่วะบ่ปลายสินะคือความหมายทำทาทำทำทาสิ้นมองหน้า
เออ เออ
อียังนั้นว่าคนเดียวเลยล่ะ
กันก่อน หันมาพร้อมพร้อมกันก็ได้มองกล้องเลยเด้อ
เอา เอานั่ง
มองกล้อง
เอ้ยลุงมาหากับบริการสิพากันไปใส่วะ
เอ้ยลุงมาหาก็บ่ได้ ใส่วะ
เอา เอา action เลย เออเจมส์คือแล้ว
สันมาหาเขามาแล้วครับบาดหัวเลยโอเคเข้าไปเลย ยางไป
มึงแน่มีอย่างเดียวเนี่ย
อย่ายิ้มดิล่ะเจม
เออ
บ่ได้บ่ได้อย่ายิ้มแหมมึง
หันใหม่
เอาไหมเจมส์หันไหม
เออเอาไหมเอาไหมหันไปเออ
หันไปทางพูดเจมส์
หันไปเขา
อย่ากึ่งหัวไปไหมหันน้ำน้ำเนี่ยเห็นได้ป่ะ
อย่าเก่ง
ปล่อยอ้วนไปเลยเลย
ปล่อยเอ็นไปเลย
เออหันกูไปสิมึงก็ปึ๊บไปเลยมันยังแข็งอยู่
หันแข็งเห็นยังละหัวหันอย่าแข็ง
เออ
เออ
เอียนไปนำนะ
เออเอ
นี่ตอนตอนนี้นามึงอยู่ที่มันบ่เ
อ
เออ
ออ หันหันลองหันไปเบิ่งเออจังที่นี่ปุ๊บ
ว่าว่าห้ามเงียบก่อน
กูที่ปึ๊บไปจังที่น่ะมันก็ดวนนะแม่อย่าอย่าแข็งมันสิดวนน่ะนะคือตอนนั้นเห็นบ่
เออ เออเออ
ตอนที่นั่นน่ะ
เอาหันไปพูดหันแน่ไปพูดเจมส์
ก้มๆจังหน่อยก้มๆจังหน่อย
ว่าเงียบ
เออหันมาหาเขามาเลย
เจ้าว่า
โอ้มาดามคือจัดเต็มแต่ละมือนี้
โอ้ผันพือเรา
โอ้
เฮ้ย
มาดาม
มาดาม
ไปทางไหนเนาะทุกโอ้
โอ้โห โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย้เฮ้ยผัน
โอ
อ่าเดี๋ยวก่อนเจ๊เกี่ยว
พือผันพือ โอ้เฮ้ยผันพือเรา
มันโมไก่โพดบ่เมื่อกี้
ไก่อยู่ตอนนี้ที่ว่าจบมันน่ะเจ้าต่อเจ้าคุยกับเขาดูบัดเอา
ถอยไปที่นั่นไปห่อยานนะเว้ย
เออ เอานี่เอียงลงก็ได้บัดนี่
มองกล้องมองกล้อง
พอเจ้าหันไปพี่ก็ได้เนาะ
เออเออเออลองหันมาพี่เออมองมองเข้าไปมาก
เออเว้าดูบัดเว้าสิว่าจะได้แล้วว่าจะได้
นี่นั่นนั่นแหละคือเขาบ่ได้คลิปตัวนี้ฮะ
สิไปตัดหญ้าเขาลกหญ้า
สิไปตัด
ถึงตัดถึงลกก่อนสิ
ไปตัดหญ้าในขั้นหน้าให้งัวก็ว่ากัน
มันขึ้นมาทานี่ก็คืออันบ่แม่นมาบ่
เออ สิไป เออสิไป
เอาสิไปหรือสิมา
เจ็บ
โอ้มาดาวสิไปทางใดเนาะ
เออ
เอาเขามองคนนี้เนาะ
ปาวีเออว่าหันมาหันมาหาเราเลยบัดนี่เว้าเลยบัด
เอ๊ะบอกเลยแอคชั่น
มาได้ไปแต่ไหนมันคือทาทางแต่บัดโอ้ยยังตัวยังระบาดเครื่องตัดหญ้าก็บ่เครื่องตัดหญ้า
ตาทางขนาดเลย เออ
ยางมาหาทางเมื่อหน้าและเหี่ยวนี่หาสิไปตัดหญ้า
พูด
ห่วยมันเป็นตะหอดอยู่บ่บ้าน
เฮ้ย มันแม่นนี่บ่ไถๆทางละเมื่อหน้าไปไถเด้บาดนี่
ทางไปหน้าข่อยอยู่ทางไหนเห็นอยู่บ่บัง เห็นอยู่บ่บัง
เออ เออเอาเอาสมมุติเราซ้ำนี่ก่อน
อ่าแล้วก็ผ่านกล้องเด้อบาเด้อ